สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เล่มนี้มีอะไรจากช่อง Gen Vids นะครับ วันนี้ก็มาถึง EP ที่ ยี่สิบสอง กันแล้วครับ วันนี้เราจะมาเออลองสำรวจเรื่องราวจากส่วนหนึ่งของนิยายเรื่อง First Time Caller ของ BKBorison ครับ ซึ่งจะพาไปดูความสัมพันธ์ที่เอ่อก่อตัวขึ้นแบบไม่คาดคิดเท่าไหร่ ผ่านรายการวิทยุให้คำปรึกษาเรื่องความรัก
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องของเอเดนวาเลนไทน์ดีเจรายการวิทยุแนวความรักชื่อดัง แต่ลึกๆแล้วกลับเออสิ้นหวังในรักซะเอง
ครับ กับอีกคนคือลูซี่สโตนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เป็นช่างซ่อมรถยนต์ ที่อยู่ๆลูกสาวตัวดีก็โทรเข้าไปในรายการของเอเดนเพื่อหาคู่ให้แม่ซะงั้น
ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาเจาะลึกช่วงเวลาสำคัญสำคัญ แล้วก็พัฒนาการทางอารมณ์ของตัวละครหลักทั้งสองคนนี้นะคะ ผ่านบทสนทนาการกระทำต่างๆ ที่ปรากฏในเนื้อหาส่วนที่เราจะดูกัน